เรียนท่านอาจารย์และคณะนักศึกษาที่น่ารักทุกท่าน กับผมนายชัยรงค์ศรีโสดา ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธ จากคำถามที่ว่าการนำ iPad มาใช้ในสถานศึกษาดีอย่างไรนั้น ซึ่งในปัจจุบันการจัดการศึกษาของไทย ก็ถือว่า มีความสำคัญมากที่สุดที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการพัฒนาการศึกษา ให้มีความทันสมัยแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพเพื่อที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพที่ให้เทียบเท่ากับ กลุ่มประชาคมอาเซียนในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งของเราก็ถือว่า ต้องพัฒนายัง อีกมากครับที่จะได้รับ มีคุณภาพเทียบเท่ากับกลุ่มประชาคมอาเซียนของเรา ครับการจัดการเรียนการสอน ในของครูนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มีคุณภาพ มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย การจัดการเรียนการสอนก็ต้องรู้จักนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการที่ มีความทันสมัยทันท่วงทีในยุคปัจจุบันครับการนำ iPad เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนครับ เพราะว่า iPad นี้สามารถที่จะทำงานได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่ทำงานได้เพียงอย่างหรือสองอย่าง สามารถ ทำงานได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน เพื่อให้เกิดความสนใจต่อผู้เรียน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อผู้เรียนในการ เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ และที่สำคัญ ครูนี้จะต้องมีทักษะ หมั่นพัฒนาตน หมั่นค้นคว้าหาความรู้เพื่อที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามา ใช้ให้กับผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย นะครับ เพราะว่าที่สำคัญตัวนี้เทคโนโลยีตัวนี้ก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนมากของเราในยุคปัจจุบัน ดังคำที่ว่าการพัฒนาตนพัฒนาคน เกิดการพัฒนางาน ซึ่งการจัดการศึกษาของไทยในยุคปัจจุบันก็จะก้าวไกลไม่แพ้ใครใน ปัจจุบันแล้วก็ไม่แพ้ใครในกลุ่มอาเซียนของเราครับ